คาถาหัวใจเศรษฐีหลวงปู่มั่นภูริทัตโต108อจบอุากสะอุอากาสะอุอากาสะอุากสะอุอากาสะอุอากาสะอุอา กะสาอุอาากะสาอุอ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 ากะสาอูอากะสาอุอากะสา อุอากะะสอุอากะสะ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 อุอาร์ กะสาอุอากะสอุอากะสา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  อุอากสาออากะสาอุอากะสาอุอากะสาอุอากะสาอูอากะสาอุอากะสาอุอากะสาอุอากะสาอูอา กะสบอุอาอากะสะอุอาอากะสบอุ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 อากะสะอุอากะสบ อูอาอากสาอุอากสาอุอากะสาอุอากสาอุอากสาอุอากสะอุอากสาอุอากสาอู อกสะอุอากาสาอุอากสะอุอากสาอุอากสาอุอากสะอุอากสะอุอากาสาออากสาอุอา กะสาอุอากะสอุอากะสาอุอาร์กะสาอุอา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 กะสา อุอาออากะสาอุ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 อา กะสาอุอากะสอุอากะสาอุอาร์กะสาอุอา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 กะสา 乌啊嘎萨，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 乌啊嘎萨。